สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องไลฟ์สไตล์แชร์ทักอีกแล้วนะครับ บนบานติดบนบานขอไปเรื่อยขอทุกที่เหมือนจะดีเหมือนจะได้สุดท้ายต้องพังนั่นเองครับ การที่เราจะแก้ไขในเรื่องนี้นั้นนะครับเริ่มต้นโดยการทำแบบนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านจุดธูป16 ดอกชีวิตที่ติดขัดไม่เป็นดั่งใจอาจจะเกิดจากกรรมเก่า หรือติดหนี้กรรมจากอดีตชาติ หรือบนบานศาลกล่าวแล้วเผลอลืมแก้บนหรืออาจพลาดพลั้งไปว่า กล่าวสิ่งที่มองไม่เห็นเลยทำให้ท่านเหล่านั้นลงโทษเลยทำให้เราทำอะไรก็ติดขัดการเงินก็พานขัดสนไปด้วยครับ วันนี้เราจะมาแนะนำการขอขมากรรมที่เคยล่วงเกินหรือไม่ได้แก้ผล ทำตามนี้แล้วชีวิตจะดีขึ้นทันตาเพียงท่านต้องมีสมาธิตั้งจิตมั่น รู้สึกผิดจริงๆแนะนำเป็นวันพฤหัสบดีนะครับเพราะเป็นวันครู ขอให้ท่านทำก่อนเที่ยง ขอให้ท่านจุดธูป16 ดอกกลางแจ้งแล้วก็ท่องนะโม3จบนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานอัญเชิญครูบาอาจารย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาทุกชาติและเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์รวมทั้งองค์มหาเทพมหาโพธิสัตว์ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายใน19ชั้นฟ้า16พรหมา15ชั้นดิน14ภูมิบาดาล21ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคาที่ข้าพเจ้าอาศัยและยืนอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ผีบ้านผีเรือนรวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร และเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้า ทุกชาติทุกภพที่เคยผูกพันกันมาในอดีตให้มารับรู้รับฟังการขอขมาและขอถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้และให้เอ่ยว่า ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนะครับวันเดือนปีเกิด ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปทั้งกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ต่อท่านทั้งหลายไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดีและเลิกได้หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์มีอำนาจและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวรเจ้าบุญนายคุณเจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลายโปรดอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคืองอย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และโปรดถอดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้าหรือคำสาปใดที่เกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำหรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดีขอจงดับหมดสิ้นไปด้วย อนุภาพพระบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ และด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้าและองค์มหาเทพโปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทางและแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมและให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้าจงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป และขอให้มีโชค มีลาภ มีเงิน มีทองเหลือกินเหลือใช้ เก็บเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถอะ และขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนดีๆ มีคุณธรรม อยู่ในศีลธรรมเข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 ตั้งนะโม 3 จบและเอ่ยคาถาว่า ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานังสุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพจงพ้นจากภัยพิบัติและเคราะห์กรรมทั้งปวงเทอญ สาธุ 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 จุดธูป16 ดอก ปักธูปลงดินนะครับ แล้วท่านไปหาทำบุญอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วท่านกลับมากรวดน้ำตรงที่ท่านได้ปักธูปไว้ บอกกล่าวบุญที่ได้ทำมาแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา เจ้าของกายสังขารของตัวเราเอง เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีแล้วนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ สาธุ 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 จากช่องไลฟ์สไตล์ชัยทัศน์ สวัสดีครับ